เอารักกันวันนี้แพงกันก่อนแพงกันแพงพอกันจุ๊บหนึ่งข้างนี้ข้างนี้
รักกันกัน อืม อืม
หน้าผาก
อืม
หน้าผากหน้าผาก
อืม
ปากเลย
อืมบ่กินปลาทูใช่
ปากเลย <laughs> เอาละเอาละ
อืม
แก้มนี่เลยแก้มนี่หน่อยหน่อย เฮ้ย
อืม
โอเครักกันรักกัน
แล้วพอเพลงมันล่ะ
เนี่ยคืออะไรนะ สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะ มาเจอน้องบิวดี้ยามสวยๆอีกแล้วมาเบิ่งน้องบิวดี้กินข้าวกันเด้อมันนี้บ้านน้องบิวดี้กินข้าวกับหยัง บิว ทุจ้ากันเนาะ ทุจ้าเอ้ยเนยทุจ้า จ้าโดย แซ่บบ่ กินยังเอาน้ำนี่ ฮะ ใช่หมักถั่วนะหมักบัว ไปซื้อมา
ตกแล้ว
เอาดิเดี๋ยว ไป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 มันห่อนนะเอาน้ำเนี่ย เบิ่งดูพอเตียงใส่ป้าเลยฮะ บิว อยู่ดิ พอเตียงไปป้าบิวแล้วกินไหมเขาละชดใจ บางเนตา ทางพอเสียพเนาะทางวาลาวโดย
สบายดีพี่น้อง เออพอสิไปปะอะไรได้ฮะ
โดยบางเนี่ยเจ็บตาหากะนั้นไข้แน่ เบิ่งน่ะ
โอ้ผลเจ็บตา
แม่นหากะมีไม่นี่แล้วบ่ได้บวม
อืม
เบิ่งค่ะ
แรกๆก็เป็นเลยบ่โลจะได้
ตะกี้อันคิดอันตาเพิ่นผุ ตาผุแล้วก็แรง คือแตนต่อนี่
เอามีบ่อันน่ะต้นดอกมะเขือ
ลมเครือบ่มีได้เนาะปะ
เอามาอัน
เขือคืนบ่คือมะเขือหยัง
นั้น ก็คือก็ได้ มานับออก
บ่
ให้มันนั่นอีนางก็เป็นคือกัน
บ่
นี่น้ำตาแบบมันผุเลยแต่ตามันแบบมันจะติด
ผุเลยตาบวมเลยนี่นะตาไข้เลยข้างนี้แต่มันไข้แล้ว
อืม
ในตู้เพิ่นไปเอาหยาม
หยอดหยอดน้ำบ่
เอ้ยแม่ขาตาเลยแม่ขาตาแม่ขาตา
ไม่เข้าตาอะไรละ
แม่ขาตาออกเลยแม่ออกเลยออกเลยแม่ออกเลย
ออกให้แล้วเลย อืม
เออ
เมงที่หูด
แม่ขาตา ห้องแม่ห้องบ่เสียกินข้าวเลยค่ะ ข้าวกับบ่กินน่ะข้าวกับปลาทู
เป็นกินกันยังไง เออ กินข้าวกับปลาทู
บ่ค่อยได้กินข้าวกินแต่นมนมนี่เก่ง
อืมเพิ่นเคยกินนมเนาะ
แม่น
ข้าวก็บ่ปานใดเด้เด็กน้อยน่ะ
ข้าวนี่มื้อละเทื่อยังบ่อยากได้นะ
อันนั้นคือกันกินนมหลายกว่า ป้อนข้าวนี่ยากคือว่าซั่น
จังไรหิวจังไรหิวนมเพิ่นล่ะ
อืม
บิว
เพิ่นมักกินนมเนาะ
โดย
ข้าวบ่ปานใด แล้วบัดใหญ่
มันแหละยังมาอีกนึงยังมา
ถ้าให้ป้านุ่มคือชิญะ2 ปีอยากให้ป้า
อืม อยากให้ปลานมเลย
เลย2 ปีเลยเฒ่าเลยเนาะวิว เถ่าแล่นเลาะบ้านเลย
ปักใหญ่ปักใหญ่หนึ่งบ่อันขวดนมผ่อนไปแล้วเนาะ
เมน
ไปส่งให้นี่ แต่ว่าเว้ย
สำขาเพิ่นแล้วสำขาน้อยเพิ่นพอละ
ขาไปแล้วปักใหญ่เลย
อัน จักโลบิว จักโลลูก
ได้จักโลละบิว
15ได้15แล้วคน
15 โล
แต่ได้15จักโลจักโลบ่ไหมเด้อ เจ็บตีนเป็นยังตีนหน่อย
เพราะ ว่าวเก่งอยู่ได้ผลเนาะ
เลย กำลังจักไป
ไปไปเลยไปเที่ยว
โดยสบายดีเด้อโดยกำลังเดินทางปลอดภัยนะกำลังจะขึ้น
สบายดีเด้ อ
เมืองพีนปะ
โอ้ยสบายดีพี่น้องเอ้ย
ได้ยังมือนี่
เนาะ ลายคือเก่าอยู่
บายคือเก่า
สิพาอาจารย์ไปซื้อเครื่องอีกก็จะออกเอาปลากระป๋อง
โดย
อ่า
ไป
หาลัง
3-4 คนบ่มานี่หรือเบิดแก้ง
สี่ห้าเบิดนั่นแหละ
เบิดแก้ง
แม่น
เลยคือเก่า
<laughs> คือเก่าคือเดิมเนาะ
คือเก่า
มาม่าปลากระป๋องใช่ไหมพี่น้องเข้า
มามาปลากระป๋อง
คือเก่าคือเดิม ไปไปไปอีกแล้วไปป้าน้องบิวลี่แล้ว กินแม่ข้าวละผู้พ่อไปแล้วผู้ มายังตัวห้องมายังกินมักทั่วบ่
บักดัว
มักทั่ว
บักดัว
บัว
กินน้ำข้าวขาวแน่ด้วย คือเนยกินบดป้าเลยนี่เนาะเนยเนาะอันนู้น อ้ำ ใช้ไม่ตู้บิวเลยค่ะไปใช้มันนี่นะ
เจ้าเกิด
ตื่นนอนมาบ่เห็นในตู้ใช่
เจ้า
บ่
ตู้ไปปะ
ตู้ไปใช้มันนี่นะ
เกิด
ฮะ แล้วพอตู้ไปตู้ไปนู่ป้าไปครีมเชเดเลอร์ ครีมเชเดเลอร์ป้าบิว แม่นบ่
อืม
เบิ่งตานะเบิ่งตานะไม่จำให้องไงบ่
ดูไอ้ทองหัวจีป้า
ดอกไม้งามแท้ในหูหรือบ่ฮะเบิ่งให้ป้าลุงเบิ่งเนี่ย ยิ้มหวานนะยิ้มหวานนะหวานนะ เออนี่ยิ้มหวานฮ่าฮ่าแล้วเนยยิ้มเนี่ยอาวิวอันนี้ โอ้อย่าเลยอย่าป้าลุงแน่นนี้ด้วยกัน <laughs> เขียวแต่ละคนก็หนูนี่ วิวยิงเขียวด้วยยิงเขียวป้าลุงด้วยหาเขียวนะ ยิง หาเออเนยยิงเนี่ยฮะวิว ยิงว้ายเขียว <laughs> กันเลยกัน กินไหมค่ะลูกละแม่ไปป้าเถอะเด้อแม่ไปน้ำพ่อกันเด้อ แม่ไปน้ำพ่อเตียงกันเด้ออยู่น้ำป้าเด้อ เป็นยังเออกินแค่เอาบ่วงสดได้ดูละมันจังบ่เปื้อนมือ ในเสือกินยังกินน้ำชมบ่
โทษนะ
ฮะ
มาโทษ
กินน้ำ
บ่สด จะสามมือจับบ่ นี่นะพ่อจะป้าบ๊ายบายลูกรักกันลูกรักกันลูก รักกันก่อน
พอไปก่อน
ตู่น้ำเลือดนะ
ถ้าพอไปป้าแล้วบัด
เอารักกันรักกัน
อย่าดื้อได้อยู่นะแม่เด้อ อือฮึ
ตู้นี่
มีหยังนะเว้าหยังนะ
ป้าซื้อตู้เนยนะ
ฮะ
ซื้อตู้ซื้อผ้า
อ๋อ
เชื่อป้า
ของป้า
ป้าของนี้ไม่ชอบของนี้
ไปชื่อน่ะไปชื่อป้าชื่อบ่
แต่
แขกไปแขกมาขาย
ป้าชื่อบ่
ขาย
เอารักกันรักกันกันไว้ไว้ไว้
ไปพอไปป้าก่อนใช่ไหมพอไปป้าบัดนี้รักกันกันไหม
ไปแล้วไปแล้วครีมเชเดอร์เด้อ
ไปก่อน
ลุกแต่ลุกยืนเลย
<laughs> เฮ้ยมังแท้บ่ทีเลยก็อย่ายันคิดว่า
เอารักกันวันนี้แพงกันกันแพงกันแพงพอกันจุ๊บหนึ่ง
รักกันกัน อืม
ข้างนี้ข้างนี้
อืม อืม
หน้าผาก
อืม
หน้าผากหน้าผาก
อืม
ปากเลย
อืมบ่กินปลาทูใช่
ปากเลย <laughs> เอาละเอาละ
อืม
แก้มนี่เลยแก้มนี่หน่อยหน่อย เฮ้ย
อืม
โอเค
แล้วพอเพลงมัน
รักกันรักกัน เนี่ยคืออะไรนะ ไปไปไปสวยเลย ตกลงนะ บ๊ายบายพอกันบ๊ายบายบ๊ายบายกันบ๊ายบายกันบ๊ายบายพามึง
ไปนั่งได้บ๊ายบายเด้อ
ได้
ไต่ไปสิไต่
นั่งลงนั่งลง
พอบ้านครีมชิเดอร์กับพ่อกันแล้วอยู่ป้าเด้อบ๊ายบาย ไปบ๊ายบาย
ไป
บายจุ๊บจุ๊บมือ
ไปนั่งลงตกนะฮะตกขาหักนะนั่งกินข้าว
บอก
เออนั่งนั่งนั่งเถอะนั่งเถอะ
เอาเร่งหน้าเร่งหลังเลยค่ะ <laughs> พอไปเด้อไปเร
ไปก่อนไปก่อน
็ว โดยเดินทางปลอดภัยเด้อค่ะ
นี่ละ โอ้ย
โดย
อาจารย์ไปชื่อเครื่องอีก
ไปนี่ก็สวยเลยเนาะ
ยังมานั่งเลย
แม่ไปน้ำพ่อก็ ดียุ่มป้าเลิกเด้อสามีตู้มาเด้อ
โดยไม่มีโดย
เด้อ เป็นยัง
เป็นใคร
เป็นไข่ <laughs> เอาไหมดูเอาไหมดูเป็นยัง
เป็นใคร
เป็นไข่ซื้อยามากินค่ะ
ป้า
นี่ จักจุบบ่
ป้า
ไปตรวจบ่ ห้องเสือลูกเสือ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  ไปเร็วไปเร็ว เอาประตูแล้วประตูพอเลย ลงมา ไปเอาประตูไว้ ลงมานี่
อย่าพาอย่าพาลูกให้รถไปไกลก่อน
เล่น มานี่
อย่าพาอย่าพาพาก่อนเด้อ
<laughs> ไปแล้วไปนี่ไปนี่เล่นเล่นเล่น
ไปไปดิไปไปดิ ไปไล่ไปดิ
ไปละไปย่างย่างย่างไปเบิ้งไปเบิ้งไปย่างไปเบิ้งไป อยู่เบิ้งบายบายทีบายบายที
บ๊ายบาย
บาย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 เอาบาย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 คุณไปละ บายจุ๊บจุ๊บ โอเค ไปแล้ว อาร์ตไปดึงมา เอ้ย เอ้ยเนยซอยน้องนี่ เนยซอยน้องข้างนี้นี่อ่านเอ้ยเนยอ่านอะไรข้างนี่เก่งเก่งเก่ง ดึงคนละข้างเอาเลย เอ้ย หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามดึงได้ไหมลูกบิว มาแล้ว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 ดึงดึงดึง ดึงอีกสองเบื้องเลย สองมือเลย เรื่องนี่ ได้นะ อ่ะเลยเลยเลยซอยเลยเสียเลยซอยกันเลย มาเอาเข้ากันมานี่เอ้ยเข้ากันมานี่ไป
เร็ว ป้ามือตัว
ป้ามันนี่อัด พ่อมาแม่เข่าอะไรแม่เข่าพ่อมันนี่ฮะ ไปยัง โอเคไปมันนี่ สุดยอดบ่
ตู้ม่วนแท้
เอาพ่อดูพ่อเพลงดู
ไปสิพ่อนเป็น
เฮ้ย เนยผ่อนงามกว่า เนยผ่อนอ่ะผู้ผ่อนไหม
พ่อนท่าขี้เหล่าได้ <laughs> นิ้ว เพลงไปสิพ่อนท่าขี้เหล่าเพื่อ
ฮะ ฮะ เอาผ่อนโอ้ยแมงกระเบื้อนะ
แมงเบื่อ
โดยแมงเบื่อ ไอ้มันบ่ได้มาพี่ไปมือเนยกูไปแล้วดินดูผมมันต้องในมุดนะ มุดน้ำกระดูกนะบิวป้าดินะ กระดูกผีปุยจักอันนี้
เหยียบเด้อกระดูกนะ ตีนไม่ใช่เกิดซ้ำ
นะน้ำกันนะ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  ตัวต้องเอาเห็นอย่างน้องบิว นี่ว่าตาหน่อยตัวนะ เบิ่งฮะ เบิ่งหาตา
ท่านมุด ไทยแม่ มุดไทย
เด้หมดตายังอยู่ น้ำตีนจ้ะฮะ เอาไว้เอาไว้ เกือบหน่อยไผ่แซงดูเกือบไผ่เกือบอุ้ยปิวอุ้ยบิวไว้ย่างนี่ อ่ะคือมันจะขึ้นกระโปรงตัวละหัน ได้ตั้งไปจากไหนชื่อว่าเด็กน้อยนี่ มาดูละเปิดประตูมาแล้วเฮ้ย เสียงประตูมาแล้วเฮ้ย มาเลย
ปิดประตูแล้วที่นี้อ่ะ
เอาบัตรขึ้นไปอ่ะเปิดประตูให้ตู้ว่าน่ะ โบกโบก โบกรถ มาพี่มาพี่ ไปดิลงมาเอาลงบ่ไรบัดนี้ เห็นมาเห็นมาไปไปไป ยืนได้ยืนได้ยืนบ้างนี่แล้ว ยืนบ้าง ยืนบ้างยืนบ้างไอ้สิขับไปดิวะเฮโร ไม่ตู้หาบ่เห็นนะฮะ สิตามหัวแล้วฮะ ดีไป วิว เอ้ยนี่ดีไป กระโปรงนะฮะมันกระโปรงถือขี้ดินนะฮะวิววิววิวเดี๋ยวเบื้องหน้านะ ชิปากกระปากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหันหน้ามาดู ปากเลย อ้าวเบิ่งในพันดีพอตู้ไม่ตู้นะ ไม่ตู้เอาน้ำมาทางนี้หลานสาวลี่เลย อย่าปากเด้อ เดี๋ยวพอตู้ไม่ตู้จะเห็นเด้อ ไปรอให้ไม่ตู้ห้องหาก่อนเด้อ ยิ้มด้วยยิ้มด้วย งามแท้เอ้ยเนย ปีหน้าของเฮียนได้นี่ บิวเขาเหมือนกันเด้อ
ขี่รถถีบไงฮะ
ดูอย่าปากอย่าปาก ฟังเดี๋ยวฟังมีตู้ห้องหาเลย อย่าปากเลยอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าตื่นเด้อ เฮ้ยอย่าปันอย่าปาก เช็ดนี่คือ อยู่หลานสาวเพิ่นมึงเบิ่งเบิ่ง กินเกียนที่กุ๊ก เบิ่งหันตาเพิ่น
บิวไปใช้ เอ้าย้อนมาใช่
เฮ้ย ดีกะไร แม่นว่าดีนี่ ดีกะ
บิวไปใช้ก็อ่ะ อ๋อ พลุใช่ดิบ้างว่าดิ
บอกว่าอย่าปากอย่าปากประตูห้องแวกขึ้นมาแล้วนะ เฮ้ย
นี่เหรอ
ไปตู้เราไปชิโนปะ
ว้าเบื่อไปแค่นี้
นะฮอด เบิ่งด้วยเบิ่งด้วยไปตู้อะไรยังน่ะพี่พี่พี่ คนลูกอุ้ย ตลบเตะ แน่ เจ็บบ่
ที่แรกไปยังไงถูก
อะไรบ่ อ๋อเบิ่งดูยังไง
เบิ่งดูเบิ่งดูเป็นตู้ยังซื้อมาฝาก
มียังนะเอา ตู้มียังอ่ะชิ้นแห้งนี่ไง เพื่อแห้งนี่ฮะ
อ่าแห้ง
เออฮะ ยากันน่ะนะ คือมาทายยากแต่ละมื้อ ปานนี้กินได้ลูกล่ะให้เอ้ยเนยมีนะ
ยู
ปานเอื้อยน้ำลูก
อี
ไผน่ะ
ชมหา
หาบ่วง บ่วงบ่
ยำมาในพี่ลูกแข่งแดดนะยำมาทางเอ้ยเนยพี่ลูก ยำมาในพี่ลูกยำพี่ยำพี่
กระบุบกระบับโอ้ย
พี่ไปช่วยกินพี่
วางลงวางลงสิแกนี่
ยำมาแล้วเอ้ยพี่
เอาปันกัน
ยำมาทางนี้เลยลูกยำมาพี่เลยพี่เลยเออเออเออ โอ้ยอ้าวอ้าวอ้าว
ขอบใจกันขอบใจไปตู้กันซื้อมาให้นะหนูมือน้ำ
บัวเดียวบ่
หนูมือกัน
เดียวหน่อย
หนูมือให้ได้ขอบใจไปตู้นะ ให้ได้ไปตู้ไปซื้อมาให้ได้ไปตู้จะพาไปขี้ดูได้
เห็ดสีกินนมกินไรแล้ว
บีบใช่แล้วเนยอ่ะปากบีบใช่แล้ว
พื้นใช่ กินนั่นนะกินนั่นนะกินนั่นเอาว่าบวงชื่อช้างมันยังก็กินมืออยู่
แซ่บบ่
น้ำลงมาดิ
แซ่บบ่ ฮะนี่นี่มูโทรอัน มือบีบอยู่อ่ะแม่เนยบวง
เป็นหึงฉันกูไม่ให้มาแต่หึง
ไป
แต่แม่เยี่ยม แม่อีนะอีทองแม่ครับ
น้ำให้เตี๋ย กินไม่หละเขากับกินนะเอาไหม เปื้อนกระโปรงนะอ้าจ้ะวู้
ฮะ นอน
กินเอากระโปรงหมดเลยเอ้า
มันจะความในทางมือพี่ลูก
อ้าจ้ะแซ่บดีดอก ในจอกกับตัวเชี่ยนะฮะ
ชัดเลย มือเปื้อนเสือเปื้อนแพ้ได้ลูก น้องในหมดใจไหม
แม่แบกกระตุกน้ำลงรถวันนี้ ให้สิแบกได้
แบกบ่ได้สรุป นักสรุป
แบกได้สิให้กินขนมนี่ เด้ของเจ้าสีแดงนี่
นี่นะนี่นะนี่นะนี่เอ้ย
บวงตามหมักพริกเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
อันเพชรได้นั่นแหละ
เอ้ยน้อยสีแรงนะ
นี่ตัวใหม่พี่น้อยอันนั้นมันเก่าเลย
น้อยสีแรงอะน้อยสีแดงนี่อะ
ตัวใหม่เนี่ย
สักจริง
คนมาจักคว่ำนี่เอาตัวเก่าอันนี้น้อยหน่อย
เอาตัวเพชรอันนี้เอาป้าตักมันพริกเพชรโตมันเช็ด
แซ่บบ่กินมึงดู
เจ๊เออแล้วก็หยัดเพชร
เฮ้ย หนึ่งสองสาม
อะไรอะไรอะไรจะโป๊ะจะโป๊ะอะไรอะไรอะไรจีหรอ
เยี่ยมเลยเยี่ยมดู เยี่ยมก่อน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจีหรอ
บ่แซ่บไปจักมายุกโป้นี่ ไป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 ยุกโป้ดู
ลูกน้อยมากมากเนาะอันนี้เด้
มันในเหือพะนะจะเต็มพรม
ยังรถบอลล่าบ่นะ
แมน
มันไป
ไปน้ำกันมึงพีน
ขึ้นเหนือป่ะจ๊ะ
ขึ้นเนื้อ
เอ้าคือเครื่องท่านได้มีไหมเขาไปซื้อหรือเปล่า
ไปซื้อข้างหน้า
เด็กมันเย็นนิดหน่อย
บ่
นะ
น่า
เฮ้ย
นอนนา
เย็นคักแล้วเจ้า
ว่าลิ้นชื่อใช่ไหมว่าอีกเลยนะ
ไปนอนนาเด้อปีนี้เด้อ
ตอนไปว่าคืน
นอนนาหาเก็บกระปูกั้นกบเลย
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่ไปไป
เออเรายังไปเรายังไปกินชะลูกกินชะ
เอาน้ำลงก่อนไปเมื่อก่อน ไปอยู่ไปอยู่
เออกินชะหลากินชะอ๋อ
เออบ่ แต่ ทอกที่เมียง
เอาให้
ไปจะหาย
ให้ป้ากินนะให้ป้ากินไหม
ป้ากี่จอกนะ
ไปนะ
แล้วไป
เอาน้ำท่านได้ลงตะลดนะมาแนะนำลดนะ
แล้วเอาน้ำลง
ว่าอะไรลื่น
น้ำเต็มอยู่นะ
คนดืนนะว่านี่บ่ สาวคำดืนแน่นี่
ว่าพันไม่ได้ว่าเรื่องนาแล้วว่าพันไม่ดีเลย
พังพังแม่ชิบ่พัง
จ น้ำตู้พาไป
จีก้อน
ไป
ตีก่อน
ดีก่อนเพิ่นมา
ทีโอ้เจ็บระบาด
เฮ้ย
ห่วยเออ
ตู้เจ็บได้
มือใหญ่แท้
กินแม่น้ำนี่เอากินน้ำนี่
กินมะมีนี่ลูก
อยากกินอ่ะ
กินมาลูกละ
แต่ว่าพันหูเนี่ยไม่ได้เลย
หมดหมด
ใส่
หมดเบิ่งคนเนี่ยหมด
ใส่หมดนะ
น้ำแห้
เมื่อกี้
น้ำแห้ง
เมื่อกี้
จะเขาแห้งมัน
น้ำเฮียเลยใช้กระโปรงเลย
มันหอมไปจากกี่แห่นะใส่โคโลนอยู่บ่
มาคืนนี้ว่ามาท่านจะเอาขึ้นนอนนั่นอีกว่ะ มาบ่ทัน
ไม่มานอนดินในประตูหรอรับ
เพิ่นนอนตื่นแต่เว้นในได้วาน
รับแล้วกูอุ้มมาได้ไหม
เนี่ย
เขาว่าพันไม่ได้ว่าเรื่อง
โอ้เก่งได้กินพดจอกเลย
ไปพ่อไปแล้ววันนี้เที่ยงก็แล้วเลย
อย่าไปนะ
ไปแล้วจะไปแล้วจะไป
เด็ด โอ้
เอาก่อนกว่า
เขาสิหายกัน
นี่กินนี่ชากินเนี่ย อ่ะฉันบ่หายไปหน้าได้ค่ะ
อย่าไปนะ
พังไหมบ่
อย่าไปนะ
เดี๋ยว
ก่อน
บอกประตู โอ้ยอยากไปยังนาคนดูคนมันเลย
คนนี้ว่าสีดำหน้าปีนี้ คนนี้แหละสีดำหน้าคนแรกนี่
อย่าไปนะ
พังไหมบ่เอามุ้งกับสาดเด้อ กับเสือเด้อไปนอนหน้ากลางมุ้งเด้อ
ไปบ่ไปน้ำป้า หน้าป้าบ่เอาฉันหน่อยประตูพาไปลูกหล่ะฉันหน่อยประตูพาไป
เราจะไปมันจะไปนะ
อย่าไป
นี่คิดสาวคำลืน
เราจะไปเอาน้ำลงก่อนนี่
ไปไปไปไข่น้ำลงไป
ยกน้ำก่อนบังน้ำก่อน
ไปยกน้ำลงไป ไปไปไป
ยกน้ำก่อน
ไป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  โอ้ยอยากไปแท้นาเนาะคนดูคนมันเลย
ก็
ไป
ไปบ้านเกิดบ่พี่
ขึ้นไปช่างประตูชิงน้ำลง
ไปเจาะบ้านเกิดบ่
แม่เอาขึ้น
ขึ้นไปอย่ายังไปจอบบ้านบ่ติ
ขึ้นบ่ได้ลูกขึ้นบ่ได้เดี๋ยวเอาน้ำลงก่อน
โอ้ย
เด็กน้อยม้วนนี่เนาะ เด็กน้อยสองโตนี่ เห็นบ่วิว
ฮอด
เอาไปบายกันเถอะไปบายป้าดุงก่อน
โอ้ตู้เอาน้ำลงก่อนไป
ยุงมาตูดมา ตูดมา
เอาข้าวละตัวกับข้าวมานี่ไปเลย ตู้
อ่ะเพิ่นฮ้อนเฮ้ยเพิ่นฮ้อนแข่งเฮ้ย
เอาตีลงก่อนนะลงก่อนนะ
เฮ้ย
นี่ ยังติดรถนี่ ขี่นกไปเอง เอ้ยเดี๋ยวดิ เออคุณพ่ออุ้ยอุ้ย ตู้จะน้ำลงไป
มุด เอา
เอา
ยืนก็ยืนเลย
ยืนเจ้าเขายืนอย่างนี้เจ้า
แม่ขึ้น
ถ้าเบิ่งเด้อตุ้งน้ำทับแข่งเด้อแข่งหักยางบ่ได้เด้อแต่ละคนเด้อ เอาไหม
ตักข่าวไป
เอาไหมลูกล่ะ
นี่นะ
เอามาจ้ะนะมา
เก่งแค่นี้
ยุงมา
ตัวนี้มาตัวนี้ตัวนี้มานี่
ดึงมามานี่
ตัวนี้มานี่ อึ๊บ อึ๊บเอาก็ตีนนะ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
อึ๊บ
เอาอะไรอยู่เก่งแท้นี่บ่เยี่ยมกันเยี่ยมยอด
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บเก่ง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 เออพ่อมาเลย
น่าเลยเยี่ยมเลยบิวเลยบิวเลย
พ่อ
เยี่ยม
เห็นอะไรจะโป้แล้วไหมเหี่ย
เอาให้ประตูน่ะ
ตู้เอาตัวนี้เออ
เดี๋ยวป้าตัวนี้ก่อน
ถึงไปได้
ถึงไว้ว่ะนะ
อ๋อเก่ง
แกมามันนี่แกมา
เก่ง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 
โอ้ใส่แรงงานเด็กหน่อยมันนี่ ดึงมาลูกล่ะเอ้ย
มาเอ้ยบ่ มาหนูเยี่ยว
เอาเอ้ยเลยกิ่งตัวนี้มาลูกล่ะ กิ่งตัวนี้มา
เก่ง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 
ไอ้ประตูเราไม่ตีนเนี่ยล่ะ
เก่ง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 
เฮงแค่นี้เก่งแค่
โอ้โหโอ้ โอ้ทับทับเฮเลย
โอ้
พ่ออย่าดึงมากมัน
โอ้ เก่ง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 
หาหมดครบแล้วฮะ
มันมีใหญ่กว่าโตที่โตเลย
อ่ะเยี่ยมกัน เออบ๊ายบายกัน บายทุจ้ากันทุจ้าบ๊ายบายป้าลุงเด้อจ้ะ สบายดีสบายดีกันมันยังครบนะ